ไม่ให้รัก
เฮ้ยตาลขอบคุณพงษ์เลยเพื่อน
เป็นเจสแต่ไม่ซื้อปืนนะ ซื้อหน่อยเพื่อนเอ้ย
ใส่เยอะกูจะดันไปซื้อ recon
ดีคอนไปสปีด ใช่
Where is the fucking recon?
เล่นเอปัญญาอ่อนดูแมปเพื่อน
แล้วไปคุยหัว recon เนี่ย โอ้ fucking recon โอ้
กูรู้สึกไม่ดีใจเลยกูชนะเนี่ย
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่า streamer ชื่อดังคับคั่งที่บูธพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับ 10 ที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวันและกิจกรรมรับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop No one, no one. Running, running.
ตายหนึ่ง
โอ้เย็ดแม่ คุยขันหัววะ
เออจะ
ตอนนี้กูเลยไม่ซื้อ
อย่างน้อยถ้าแพ้ก็มึงก็โตอินของก่อนกูไปดิลุยดิ
Are you walking down?
มึงเดี๋ยวเกมนำ1-0มึงบอกถ้าแพ้คืออะไรวะตัน
ไม่เคยเห็นเจ็ตไม่ซื้อปืนอะ
Here.
รั่วไหมเนี่ย
Recon, where is the recon?
ดีคอนไปสปีด ใช่
Where is the fucking recon?
เล่นเอไอ้ปัญญาอ่อนดูแมปเพื่อนด้วย
แล้วไปคุยหัว recon
Scanning ahead.
ไปทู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 
Last player standing.
เกมไงเสียวขนาดนี้วะเหี้ย ใช่ไหมเพื่อน เสียวจัดเลย
นายหีไม่มีมึงก็บอกดิ คุย
ดูแมปเยอะๆเพื่อนเอ้ย
ไอ้สัตว์แค่พูดเปล่าวะเฮีย ยัดแม่ Can you recon?
Here.
ให้พ่อมึงไปแล้วมึงไอ้หน้าหนังหี
ดี
คุย ไอ้สัตว์ขอ recon ตรงง้างไอ้เหี้ยง้างง้างพ่อแม่มึง
Got him.
ไอ้เหี้ย
โอ้โหกลับแล้วมันกลับแน่นอนมันกลับแน่นอนตามกลับเลย เอารอ
ไปเอง
One close right, dead.
ทูสองตัว ทู back site.
Last player standing.
โอ้ย
โอ้ยิงเป้า
Sova, can you come middle, Sova, and recon here for me, please?
Here.
Thank you. คุย
Here.
Here, here, on top.
What's this?
Revealing area.
แฟดแฟดแฟด Recon แบบ Oh, fucking recon. Oh.
No bother.
ดูหน้าหีโซว่าเดี๋ยดูเดี๋ยเมียนตีนะ
มีสอง Here.
Adapt or die!
มาเลยมาเฮ้ย
One enemy remaining. Spike down A.
โดนแบบหัว
ไอ้เหี้ยแม่งเกมนี้แม่งสติหลุดแล้วเว้ย
Need a drop.
เกมนี้แม่งสติหลุดไปแล้วอะ
กูไม่ได้หวังเลยหรอกกูโดนไป5เกมกูชิลจริงเว้ยวันแย่ๆสกอร์4-4ได้ไงวะเหี้ยมึงควรนำกู8
Spike planted.
ส่งแล้วเนี่ยยากไอ้เหี้ย
B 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 coming, B coming ทันยิงด้วยนะ
กูไม่มีนี่วะ
Right side also, right side.
That's smoke.
โดนแท็กนะ
Night night.
ว้าว
เอกตีเอกตีเอกตี
One enemy remaining. Team Ace.
ไอ้เหี้ยแม่งยิง
ปล่อยแล้วชาวล็อก3 ใต้ 10เหมือนเดิมเลยมึงเนี่ยที่แล้วเลยโอเคไหมนี่เพื่อนบอกกูทีดิเพื่อน บีเฟกแฟเฟก I think fake fake fake.
เฮ้ยมัน
รู้อยู่เรา
โอ้ย fake
เฟกสิมันแค่ ก็เสียงมันทำอยู่ตรงนู้นกันเต็มเลยเฮีย บีง่ายสุดแล้วบอกมันตีแต่บี ชนะแล้วบี มีกันสวยเบรกพวกมันอยู่
เฮ้ยอันติโกบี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 
No distraction.
Spike planted.
ตอน
Last player standing.
120เลยโอ้เก่งจังมันได้57เองเหรอวะเฮีย
Cutting through. Show me a target. Making cover.
Flashing, flashing for you.
ขวาไปหรอ
We fall back, we fall back, we fall back.
ลงสวย
เออสวยเลยแคปแฟลง
พวกมาหมด
เฮ้ยอะไรวะ
Reloading. Enemy spotted B.
เฮ้ยช่วยหน่อยดิโอ้เว้ยเหี้ยยัดแม่เล่นนี่เหี้ย
แล้วมาหมดเลย
Down.
มาหมดเลยฮาไว้
Reloading.
ทีทีที
Put your wish.
เฮ้ยเอา
Last player standing. One enemy remaining.
Can I trade my powers in for invincibility?
Destabilizing. Time to jump.
Scanning ahead.
Stop it.
I stop.
ไปต่อเพื่อน
โอ้
One enemy remaining.
โอ้ยยัดแม่ทำนี่
Deploying drone.
เชื่อเกมไอ้เหี้ยแม่งทำให้คนเราแม่งเป็นอย่างนี้ได้วะ ทำเฮ้ย
Blocking sight.
ไปเพื่อน Away behind you brother
ไปเพื่อนปาดทีแล้วกันไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
เจ็ดเอเพื่อน
ขอให้ขอให้ขอให้
Flawless.
Wow, so embarrassing.
Sova come here Sova.
Here.
Cutting through.
เฮ้ยมีมา
Blocking sight. Oops.
Take flight.
เปิดดิเหี้ยเปิดดิเปิดดิเปิดดิ
One enemy remaining.
B A last A A A side A side A.
Go with Sova. I go with you Sova. What do you think? B right? B right? Yeah, I told you A brother.
Breaking them. Decoy.
เออ What's this? เออมันบอกมันวิ่งก็วิ่งอะ
Scanning ahead.
โอ้โหกลางอากาศเลย
ไปเลย
แทงตัวนึงเฮ้ย
One enemy remaining.
สวยคมตัน ไว้ใจได้เสมอเพื่อน เราชนะแล้วใจเย็นเพื่อน
ทำเป็นไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ยสว่ามันดูแม่งเดินเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย
Revealing area.
Get out of my way.
เจ็ดบินไหม
Like I never left.
Spike down mid.
ไอ้นายเหี้ย
Time to jump.
Scanning ahead.
ขอดิมีตีร้อยร้อย
Deploying drone.
Three, three.
เส้นหลังซ้ายเส้นหลัง
ล่างมันล่างเพื่อนเต็มไปหมดเลยเนี่ย
One more back side.
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยหน้าเข้าสมองไป
Last player standing.
โอ้โหมันแฝกว่าจะปัญญาอ่อนเลยแต่หน้ากูเข้าสมอง
ไอ้เหี้ยแต่คือแบบแม่งเหี้ยอะไรไม่รู้เต็มหลังบอมเลยอ่ะเมื่อกี้สี่ห้าคนอ่ะ ตัวปลอมตัวจริงอ่ะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
Wings. Enemy tag.
Dropping smoke.
ไว้เล่นนี่
โอ้โห
เพอร์เฟกไปวะ
แม่งแม่งอ่านขาดจัดอะ
ไปแล้ว
Last player standing.
แล้ว
Spike down B.
แม่งอ่านขาดเกินเหี้ยโอ้ว่าเรารีบอ่ะ
Drop in a smoke.
Revealing area.
Here.
Yeah, on the yeah.
No charges left.
Go B, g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 o B.
เอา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  Right side, right side.
Portal closed.
There, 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 you're right.
Stopping fire.
Flank.
One enemy remaining.
Hey,
Attackers win.
My ult is ready.
เกมนี้มึงกูรู้สึกไม่ดีใจเลยกูชนะเนี่ย